Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki dot co dot th หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ
อัปเดตใหม่ใช้ไวกว่าเดิม พร้อมนักเตะ สี่ คลาสใหม่ บัลลงดอร์ New Icon Best Legend และไทยเบสอัดแน่น ห้า คน พร้อมอัปเดตการย้ายทีมล่าสุดในซีซั่นนี้กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย
เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe-Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมหัวรองหวี สอง ขนาด รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย
สวัสดีครับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ผมอ๋องแมนยูสู้ตายครับ วันนี้หลังเกมเจอกับเลสเตอร์ถล่มไป สามต่อศูนย์ครับ มาแบบหล่อๆสำหรับบรูโน่แฟร์นันเดสหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์พร้อมกับเรียกความมั่นใจได้นะครับ เป็นนัดที่ สองร้อยห้าสิบ ในการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่สถิติยอดเยี่ยมมากๆกับการอยู่กับยูไนเต็ดมาเกือบจะเข้าสู่ปีที่ ห้า แล้วนะครับ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ วันนี้เนี่ยมีอะไรน่าพูดถึงมากมายเลยครับ เป็นเกมสุดท้ายของรุดฟานนิสตรอยในฐานะ ผู้จัดการทีมชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าสัปดาห์หน้าอมริมเข้ามาเนี่ย เขาจะ พูดคุยกับรุดฟานนิสตรอยแล้วจะทำงานร่วมกันต่อเลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีการตัดสินใจอย่างไรนะครับ วันนี้มาพูดคุยหลังเกมกันครับ ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของแมนยูสไตล์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขออภัยถ้าเสียงที่นี่อาจจะมีรบกวนหรือว่ามีเสียงเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังเกมที่ เราปิดช้อยเก็บฉากนะครับก่อน พักเบรกทีมชาตินะครับ มาที่นี่เนี่ยหก หกเกมนะครับในโอลด์แทรฟฟอร์ดห้าเกมก็ชนะ สี่ เสมอหนึ่งนะครับ มีชนะเบรนท์ฟอร์ดในนัดสุดท้ายของเทนฮากนะครับ ชนะ เลสเตอร์ ห้าต่อสองนะครับในคาราบาวคัพนัดแรกของลุตนะครับมี เสมอเชลซีนะครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ ชนะ พี โอ เค สองศูนย์นะครับแล้วก็มานัดนี้ครับชนะเลสเตอร์สามต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าจบทริปได้สวยงามแล้วก็หลายคนน่าจะ happy กันกับคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอไปให้ในช่องและในเพจนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบางที เอ ไอ หรือว่าระบบฟีดอาจจะไม่แนะนำขึ้นมา ในช่องของท่านหรือฟีดของท่านนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารยูไนเต็ดก็มาติดตามกันไว้สักคนหนึ่งครั้งขอบคุณมากครับ วันนี้ขออภัยถ้าเกิดไม่ได้นั่งหรือว่า ถ่ายคลิปแบบนั่งนะครับเพราะว่า โต๊ะข้างๆเนี่ยมันเปียกครับวันนี้ฝนตกด้วยนะครับมาดูสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยจัดมาก็พักบางคนไปในเกมเจอ พี แอล เค วันนี้กลับมาเป็นตัวจริงอย่างเช่นแรชฟอร์ดอย่างเช่นเดลิกนะครับสิบเอ็ดตัวจริงผู้รักษาประตูโอนาน่ากองหลังเนี่ยเอาดาโลมาเล่นแบ็คขวาเหมือนเดิมครับเซนเตอร์เป็น เดลิกกับมาร์ติเนสนะครับแบ็คซ้ายเป็นมัสลอุยในสิบเอ็ดตัวจริงตรงกลางอูกาเต้คาเซมิโร่แล้วก็บูโน่แฟนเดสด้านบนมีอามัดนะครับฟอร์มดีต่อเนื่องทางซ้ายเนี่ยเป็น แรชฟอร์ดหน้าเป้าเป็นลอสบุสฮอยลุนครับครึ่งแรกต้องบอกว่าดูแล้วเหมือนเลสเตอร์ก็มาแบบเจียมเนื้อเจียมตัวครับไม่ได้เปิดเกมรุก ดุดันเท่าไหร่คือมาดูเชิงก่อนแล้วก็ไม่ได้มีเกมรุกที่อันตรายมากนักยูไนเต็ดก็ค่อยๆหาจังหวะเข้าทำไปนะครับคนที่โดดเด่นแดนกลางก็คือของยูไนเต็ดเนี่ยคือคาเซมิโร่กับอูกาเต้ผมว่าคาเซเนี่ยเก็บกินได้เกือบตลอดลูก ห้าสิบ ห้าสิบ เขาถึงตัวนะครับเขาเข้าถึงบอลเร็วอ่านจังหวะได้ดีโดยเฉพาะจังหวะที่ต้อง ตัดเกมที่เลสเตอร์จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเลสเตอร์เนี่ยวางมาด้วยการใช้เบอร์นาโนเต้นะครับ เป็นตัวสร้างเกมแล้วแจกจ่ายออกไปที่ปีกสองฝั่งโดยให้เอ็นดีแล้วซูมาเร่ตรงกลางเนี่ยเป็นตัว ปิด หน้ากรอบหรือว่าเก็บกวาดด้านบนอายุค่อนข้างจะเงียบนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้มากนักเพราะว่ามาร์ติเนสกับเบลลิกเนี่ยคอยสอดซ้อนเข้าประกบกันได้ดีครับยูไนเต็ดก็หาจังหวะเข้าทำไปเรื่อยนะครับตอนแรกๆเนี่ยแรชฟอร์ดดูเหมือนจะมีปัญหาการรับส่งต่อบอลอยู่บ้างแต่ว่า ยูไนเต็ดก็ยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำอะไรครับก็ขึ้นไปตามจังหวะจนมาถึงลูก หนึ่งศูนย์ นะครับขึ้นมาด้านซ้ายแล้วบูโน่แฟนเดสยิงสวยงามมากๆนะครับเป็นประตูด้วยความมั่นใจเลยนะครับเพราะว่าเขายิงมาต่อเนื่องในช่วงหลังแล้วแล้วก็กลับมาเป็นบูโน่คนเดิมที่ทุกคนชื่นชอบนะครับความเป็นผู้นำแรงจิตแรงใจแรงกระหายความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็สร้างสรรค์เกมบูโน่เนี่ย drop ต่ำลงมาช่วยกลางหลายครั้งยืนใกล้ๆกันกับผู้เล่นมิดฟิลด์หลายคนนะครับสิ่งที่รุดฟานนิสเตลรอยแตกต่างจาก เอริกเทนฮากในการคุมทีมก็คือเขามักจะให้ผู้เล่นยืนใกล้ๆกันนะครับคอยสื่อสารกันแล้วก็ช่องไฟเนี่ยไม่เยอะมากในการที่จะเล่นร่วมกันทำให้พื้นที่คู่แข่งจะบุกเข้ามาเนี่ยน้อยบวกกับเขามีโชคมีดวงด้วยนะครับแล้วก็ฝีมือด้วยคือรุดเนี่ย ได้ผู้เล่นทยอยกลับมาพร้อมกับนักเตะเล่นเพื่อเขาเล่นเพื่อทีมนะครับแล้วก็มีความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นนัดนี้เป็นนัดส่งท้ายของรุดเนี่ยนักเตะก็เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ ใส่ทุกจังหวะ พูดถึงคาเซมิโร่ไปแล้วเนี่ยเรื่องของจังหวะความเก๋าประสบการณ์การชิงบอลแรกการ slide block เนี่ยเขามีอูกาเต้มาช่วยจังหวะนี้คนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ลุดทำให้เห็นแล้วว่าการใช้คาเซร่วมกับอูกาเต้เนี่ยเล่นร่วมกันได้นะครับในการผลิตกำลังตรงกลางเพราะว่าทั้งคาเซทั้งอูกาเต้สามารถจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็วด้วยในการให้บอลในการรับส่งต่อบอลแล้วก็ ยืนชิดปิดช่องผมรู้สึกว่าอูกาเต้เนี่ยรับผิดชอบหน้าที่ตรงกลางเพื่อแบ่งเบาภาระคาเซมิโร่ได้เยอะด้วยนะครับเขาจะมักจะอ่านจังหวะในการดักบอลแล้วก็ไป cover พื้นที่เก็บบอลสองมาครองในการจ่ายบอลขึ้นหน้าไปทำให้วันนี้กองหลังเนี่ยไม่เจองานหนักมากลิสโตปเตเนสคอยเก็บกินช่วงนี้ก็เดลิคอยเซตบอลขึ้นมาครับแบ็กซ้ายมัสลุยยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีเหมือนเดิมดาโลนี้ก็กลับมาอยู่ในฟอร์มที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้นะครับแม้ว่าจะโดนเปลี่ยนออกในครึ่งหลังแต่ว่าก็เป็นเพราะว่าฟาตาวูเนี่ยเริ่มเจาะได้มากขึ้น อูรุตก็เลยแก้เกมตอนนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงครึ่งหลังกันด้วยลูกแรกพอผ่านไปครับมีจังหวะที่ เลสเตอร์ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับหลุดเดี่ยวของเอนิดี้แต่ว่าโอนาน่าเนี่ยไม่พลาดน่าจะเป็นจังหวะที่ยากที่สุดแล้วที่โอนาน่าคอยเซฟ ในเกมนี้นะครับที่เหลือเขาแค่เซตบอลขึ้นบอลไปแล้วก็คอยสั่งการเกมรับมีจังหวะป้องกันในกรอบที่ดีของยูไนเต็ดทำให้เลสเตอร์เนี่ยขึ้นเกมไม่ห่างเท่าไหร่แล้วก็พยายามจะออกซ้ายออกขวาซึ่งแมนยูไนเต็ดเนี่ยวางมาดีครับอย่างที่บอกคือ pressing counter pressing เร็วเสียบอลแล้วช่วยกันไล่นะครับ ไปดูด้านบนบ้างครับอามัดเดียโลยังโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับจังหวะให้บอลจังหวะเลี้ยงกินตัวจังหวะทะลุทะลวงคือหลายๆครั้งพออามัดได้ปุ๊บกระชากหนีครับได้ปุ๊บได้บอลปุ๊บหันหน้าเจอมองเพื่อนจ่ายเลยเล่นบอลจังหวะเดียวหรือบางจังหวะเนี่ยไล่บอลจนสุดมีลูกหนึ่งที่แมนยูเคลียร์ทิ้งไปแล้วบอลกระดอนโด่งมานะครับอามัดเนี่ยเห็น คู่แข่งเลสเตอร์เนี่ยปล่อยบอลตกเขาชิงบอลเลยนะครับไปเบียดแย่งแล้วก็เล่นต่อนี่คือจังหวะที่บ่งบอกถึงคุณสมบัติที่แท้จริงของอามัดในความยอดเยี่ยมของเขาในการไล่ทุกจังหวะซึ่งจุดนี้เนี่ยแรชฟอร์ดต้องเรียนรู้จากน้องเหมือนกันนะครับในจังหวะ ไล่ให้สุดหรือจังหวะสร้างเกมซึ่งด็อกเตอร์วันนี้ก็โดนไปออกในครึ่งหลังไปนะครับแล้วก็ เป็นสองเกมติดแล้วที่แรชฟอร์ด เล่นไม่เต็มเก้าสิบนาทีนะครับเกมที่แล้วเนี่ยลงไปสำรองเกมนี้ลงตัวจริงก็โดนเปลี่ยนออกในครึ่งหลังไปส่วนละมุสไฮลุนผมว่ายัง เก็บบอลได้น้อยไปหน่อยหรือหายไปจากเกมในบางช่วงบางตอนครับรุดอาจจะต้องค่อยๆยกระดับกองหน้าขึ้นมาเพราะตอนนี้มิดฟิลด์กับแดนกลางแล้วก็ ของปีกเนี่ยเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมแล้วทำให้แมนยูไนเต็ดได้ประตูที่ต้องการไปหลายครั้งนะครับพอลูกสองนะครับเป็นบอล cross เหมือนเดิมนะครับบอล cross ที่กดดันเข้าไปได้ดีแล้วก็ทำให้ เคสเซนเซนครับทำสกัดเข้าประตูตัวเองซึ่งมีจังหวะเบียดกับนักเตะแมนยูไนเต็ดด้วยแมนยูไนเต็ดหนีห่าง สองศูนย์ นะครับแล้วก็กลายเป็นครึ่งแรกที่ดูสบายเลยแฟนๆเนี่ยมั่นใจนะครับแล้วก็ไปร้องรำทำเพลงกันหาอะไรกินกันช่วงพักครึ่งเริ่มครึ่งหลังมาเลสเตอร์พยายามกลับเข้าสู่เกมเลยครับใช้ฟาตาบูเนี่ยพยายามเจาะทางฝั่งดาโลลุดเห็นแบบนั้นลุดก็เลยเปลี่ยนแก้เกมเลยนะครับเอา ลิโซปเตเนสขยับไปยืนแบ็กซ้ายเติมอีแวนลงมาเป็นเซนเตอร์แล้วก็ถอดดาโลทางขวาออกให้นุสแซมมาสอุยไปยืนแบ็กขวาแทนทำให้เกมทางขวาแน่นขึ้นด้วยให้นุสแซมมาเชื่อมกับอามัดนะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยการาโชก็ลงมาด้วยคนหนึ่งในช่วงท้ายนะครับมา support ฝั่ง มาร์ติเนซ ผมชอบครึ่งหลังนะผมว่าอูกาเต้ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งครับเขาเขาชิงบอลแรกได้หลายครั้งเหมือนกันในจังหวะตัดบอลแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกมีช็อตหนึ่งแทงทะลุขึ้นมาแล้วเพื่อนได้ลุ้นอย่างกานาโชนะครับแต่กานาโชไปล็อกแล้วลื่นล้มเองแล้วโดนสกัดนะครับก็เจ็บด้วยนะครับก็ลื่นล้มไปนิดนึงนะครับก็กลายเป็นแมนยูไนเต็ดจะนำอยู่ สองศูนย์ อยู่แล้วผมเห็นจังหวะที่แมนยูไนเต็ดพยายามเร่งให้บอลยาวไปที่ฮอยลุนอยู่หลายครั้งแต่ว่าเหมือนเร่งจังหวะเกินไปในบางครั้งแต่ยูไนเต็ดก็กลับมารวบรวมสมาธิครับแล้วก็ยังไม่เสียประตูผมว่าเกมตรงกลางและเกมด้านหลังเนี่ยวันนี้รับผิดชอบหน้าที่กันได้ดียืนชิดปิดช่องนะครับเดลิกคอยคุมจังหวะคอยเซตบอลคอยเก็บกินลิโซปาติเน่เป็นคนสั่งการเป็นคนให้เสียงกับเพื่อนแล้วก็คนที่จะ ดักจังหวะสำคัญสำคัญนะครับซึ่งเลสเตอร์เนี่ยไม่อันตรายเท่าไหร่นักด้วยอยู่แล้วครับในการที่มีอายิวมีบราโนเต้ข้างบนแล้วก็ฟาราบูนะครับ จนมาถึงลูกที่สามนะครับยูไนเต็ดก็ช้อยเก็บฉากได้เป็นจังหวะเปลี่ยนจากรับไปรุกเร็วแล้วก็บูโน่แฟนเดสได้หนึ่งแอสซิสต์ครับให้กานาโชลูกนี้เนี่ยเหมือนอเลฮันโดแกยิงตอกเสียงวิจารณ์จากเกมที่แล้วที่มีแฟนบอลไปถ่ายคลิปเลยนะครับยิงแล้วไม่ได้ดีใจเท่าไหร่ครับเดินกลับมาแล้วก็สะใจกับ เพื่อนๆนะครับยิงปั่นโค้งสวยงามมากๆก็เหมือนยิงให้พี่ๆมันดูด้วยครับว่าหรือว่า ในทีมเนี่ยดูว่าน้องมีความสามารถแค่ไหนนะครับยิงได้เฉียบคมแล้วก็เป็นประตูเรียกความมั่นใจของกานาโชได้เหลือน่าสนใจมากๆว่าเกมต่อไปหลังพักเบรกทีมชาติเนี่ยเจออิปสวิชยูไนเต็ดจะเลือกใช้ปีกเป็นใครนะครับผมคิดว่าอามัดเนี่ยจับจองแน่ๆคนหนึ่งแล้วหลายๆคนชื่นชอบมากๆจังหวะทุ่มเทสุดหัวใจครับแล้วก็แดนกลางดูจะลงตัวแล้วนะครับคาเซมิโร่เอริคเซ่น ที่ drop ไปเป็นโอเต้ลงมาแล้วก็บูโน่แฟนเดสดูจะ มีเกมรับที่แน่นขึ้นแล้วก็เสียประตูน้อยลงรุดฟานนิสลอยเนี่ยมาอยู่ สี่ห้า เกมนะครับ มีเสียประตูไปเกมเชลซีหนึ่งลูกนะครับ พี แอล เค ไม่เสียเลสเตอร์เสียไปสองลูกในเกมคาราบาวเท่ากับว่าเขาเสียไปแค่สามประตูนะครับมี clean sheet เกมนี้เกมเจอเลสเตอร์ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เกมทางด้าน ของ เจอ พี แอล เค เกมหนึ่งในที่ clean sheet นะครับก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสำหรับผลงานของรุดสิ่งหนึ่งที่ต้องไม่ลืมเลยคือเกมสุดท้ายของรุดเนี่ยแฟนๆร้องเพลงเสียงดังให้กำลังใจรุดฟานนิสรอยนะครับแล้วก็รุดก็ตอบแทนแฟนๆด้วยชัยชนะบวกกับ มีหนึ่งประตูหนึ่ง clean sheet ของบูโน่แฟนเดสมีหลายอย่างที่น่าประทับใจในเกมนี้และบรรยากาศยอดเยี่ยมมากๆครับก็ส่งกำลังใจไปทุกท่านที่ไทยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาของฝากไปทำกิจกรรม แลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบติดตามแมนยูไนเต็ดก็รอลุ้นของรางวัลกันได้เลยวันนี้ส่งท้ายคลิปนี้ด้วยบรรยากาศที่โอลด์ทราฟฟอร์ดครับ moment ที่น่าจดจำของพวกเราของแมนยูสไตล์และก็แฟนๆทุกคนมีเพื่อนๆพี่ๆชาวไทยมาทักทายกันมากมายนะครับขอบคุณมากจริงๆที่ยังจำกันได้แล้วก็ยืนหยัดในการเชียร์แมนยูไนเต็ดกันต่อครับถ้าคุณมีศรัทธาในทีมรักของคุณครับ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้ทุกอย่างมันมีโอกาสเป็นไปได้เสมอครับเหมือนที่ผมมาในทริปนี้ไม่ได้มีใครคิดเลยว่าแมนยูไนเต็ดจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ผลงานไม่ดีผมชวนใครหลายๆคนเลือกจะไปปฏิเสธครับแต่รอบนี้ผมมาแล้วเต็มอิ่มมากๆได้เจอโอเลกุน่าโซชานะครับได้เจอนักเตะหลายคนแล้วก็ได้นำพลังในการเชียร์แมนยูไนเต็ดกลับมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากจริงๆที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันในคลิปนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันครับ ก่อนจะสั่งลาเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศ หน้าสนามให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือโอลด์แทรฟฟอร์ดสดๆเลยนะครับในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนเมกาสโตร์เนี่ยยังเปิดรับให้แฟนๆเข้าไปซื้อได้อยู่เลยนะครับ เพราะว่า นี่คือหลังเกมที่มันจบแค่ สี่ โมงที่ อังกฤษนะครับแข่ง สอง โมง เพราะฉะนั้นยังมีเวลาที่แฟนๆจะได้เลือก ซื้อเลือกหากันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปตัวตึงครั้งต่อไปครับ จะเป็นนัดไหน ช่วงเวลาไหนครับรอติดตามให้ดีที่อ๋องแมนยูสไตล์ครับ วันนี้ลาไปก่อน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจนะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน อาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่ครบ หรืออาจจะผิดพลาดตรงไหนบ้างขออภัยด้วยครับนี่อัดจากหน้าสนาม take เดียวยาวๆครับ เจอกันใหม่ครับ ถ้าคุณมีความเชื่อทุกอย่างเป็นไปได้ แล้วผมหวังว่าช่องอ๋องแมนยูสไตล์อยู่ในใจพวกคุณไม่มากก็น้อยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ